สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ความเข้มของเสียงนะครับแล้วก็ระดับเสียงนะครับของม.5 นะครับ ผู้ฟังคนที่1นะครับอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด2เมตรนะครับนี่คือตัว R นะครับนักเรียน วัดความเข้มเสียงคือตัว I นะ อาจจะเป็น I1 นี่ R1 เพราะว่าเดี๋ยว จะมีผู้ฟังคนที่2นะครับอยู่ห่าง R2 นะครับ20เมตร ความเข้มเสียงอ้างอิง ที่มนุษย์ได้ยินเท่ากับ10กำลังลบ12ครับจงหาความเข้มเสียง ของผู้ฟังคนที่2คือ I2 ระดับเสียงก็คือตัวเบต้านะครับที่เป็นเดซิเบลนะครับ ก็จากสูตรนะครับ I เท่ากับ P ส่วน A นะครับ หรือ P ส่วน4 พาย R กำลัง2นะครับ <coughs> เป็นพื้นที่ทรงกลมนะครับ ดังนั้น <coughs> เราลองมาดูนะครับว่า มันเป็นแหล่งกำเนิดเดียวกันนะครับ <coughs> แสดงว่า เราอาจจะหา power มาก่อนนะครับตัว P นะครับ อย่างเช่น เราแทน ของกรณีที่1นะครับของคนที่1ความเข้มเสียงคือ10กำลังลบ4 P ส่วน4 พาย คูณ2กำลัง2นะครับ จากสูตรนี้ เราจะได้ P มาใช่ไหมครับ P ก็16พายคูณ10กำลังลบ4วัตต์นะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาคนที่2โดยใช้ P เดียวกันเพราะว่า P คือ power ของแหล่งกำเนิดนะครับ R2 นะครับ ก็16พายคูณ10กำลังลบ4หาร4พาย R ก็คือเขาบอกว่า20เมตรนะครับคนที่2 4 4 16นะครับอันนี้ตัดไปเลย4คูณ10กำลังลบ4หาร400นะครับ4ตัดได้100ก็คือ10กำลังลบ4ส่วน10กำลัง2เลขยกกำลังหารกันเอามาลบกันนะ10กำลังลบ6วัตต์ต่อตารางเมตรนี่คือคำตอบแรกนะครับ ของกอไก่นะครับ ดังนั้นเราจะหาระดับเสียงของผู้ฟังคนที่2นะครับ ก็คือตัวเบต้านะครับ เราต้องจำว่าเบต้าเท่ากับ10 log i ส่วน10กำลังลบ12นะครับ อันนี้คือสมการนะครับ คือสูตรเลยนะครับ เบต้าเท่ากับ10 log i ส่วน10กำลังลบ12นะครับ i ก็ i ของคนที่2ที่เราเพิ่งหามานะครับ เราก็ทำในวงเล็บให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ ในกำลังหารการนำมาลบกันนะแต่อย่าลืมมีลบ12ข้างล่างนะครับ ลบลบกลายเป็นบวกนะครับ10 ล็อก10กำลัง6พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราสามารถเอา6มาไว้ข้างหน้าคูณกับ10ได้เลย ก็กลายเป็น60นะครับ60 ล็อก10เราเลื่อน6มาคูณกับ10ข้างหน้าเลยครับ ถ้าไม่มีอะไรตัวอะไรก็เป็น6เฉยๆนะครับ ล็อก10เท่ากับ1นะครับ ก็จะได้เป็นระดับเสียงนะครับ ซึ่งมันคือการแปลงค่านะครับ ให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับ จากที่เราจะพูดว่าความเข้ม10กำลังลบ6ใช่ไหมครับ มันก็คือ60เดซิเบลนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ